กระดาษลังเก่าแบบนี้มันมีค่ามากเลยนะครับคุณผู้ชมดีกว่าเอาไปทิ้งเอาไปขายนะครับขายก็ได้เงินไม่กี่ตังค์ต่อไปนี้ให้ทุกท่านลองทำแบบผมเนี่ยนะครับเอากระดาษลังมาวางแบบนี้เลย ตั้งแต่ผมค้นพบว่ากระดาษลังเนี่ยสามารถกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีได้ครับใครจะไปรู้ใช่ไหมครับปกติเราก็ทิ้งเราเอาไปขายร้านขายของเก่าร้านขายของราคาถูกกันผมได้ทดลองเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับโดยเอากระดาษลังเหลือทิ้งนี่แหละครับเอามาปูเอามาทิ้งไว้ในไร่ในสวนแบบนี้เลยนะครับเอามาเรียงแบบนี้เลยให้ปิดคุมหญ้าปิดคุมหน้าดินด้วยนะครับยิ่งช่วงหน้าฝนนี่สบายเลยครับไม่กี่วันเนี่ยกระดาษลังจะเปื่อยยุ่ยนะครับแล้วก็ย่อยสลายลงไปในดินนั่นเองครับเพราะว่ากระดาษลังนั้นผลิตจากธรรมชาติผลิตจากไม้นั่นเองครับคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับว่าปลวกกินได้ไส้เดือนกินได้นะครับโดยเฉพาะไส้เดือนเนี่ยเขาจะมาหลบซ่อนอยู่ที่ร่มที่เย็นนะครับใต้กระดาษลังแล้วพอกระดาษลังมีความชื้นไส้เดือนมันจะขึ้นมากินครับที่ผมรู้เพราะว่าผมเลี้ยงไส้เดือนแล้วเอากระดาษลังเนี่ยไปคลุมหน้ากระมังที่เลี้ยงไส้เดือนไส้เดือนกินเกลี้ยงหมดเลยครับไม่ต้องกังวลเรื่องสีนะครับสีพวกนี้มันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเลยนะครับเปื่อยย่อยไปแล้วพวกพลาสติก เทปกาวพวกนี้นะครับเราก็แค่เก็บออกจากสวนเราเท่านั้นเองหรือใครจะปลูกผักในกระบะในกระถางในวงบ่อก็ให้กระดาษลังนะครับรองก้นนะครับเอาไว้ข้างล่างด้วยจะดูดซับความชื้นได้ดีมากเลยนะครับความชื้นเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง แล้วนานๆไปกระดาษลังก็จะย่อยสลายนะครับเมื่อผสมกับดินแล้วดินของเราก็จะนุ่มร่วนฟูได้จากธรรมชาติได้จากไม้จากพืชใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นปุ๋ยให้พืชได้ต่อเลยเพราะฉะนั้นใครชอบเกษตรแบบอินทรีย์เหมือนผมนี่นะครับต่อไปเราจะไม่ทิ้งกระดาษลังเด็ดขาด เราจะขนเข้าสวนครับและที่สำคัญอีกอย่างรู้ไหมครับ เวลาที่คุณผู้ชมตัดหญ้าไปหรือว่าหญ้ามันสูงสักเท่าหัวเข่าเนี่ยให้เอากระดาษลังมาปูทับหญ้าแบบนี้เลยเหมือนผมเนี่ยนะครับอย่าให้มันเหลือช่องว่างกว่าที่กระดาษลังของเราจะเปื่อยย่อยไปนี้มันสามารถคลุมหญ้าไม่ให้โดนแสงแดดได้หญ้าถ้ามันโดนแสงแดดมันจะเขียวโตเร็วมากแต่ถ้าเราหาอะไรมาคลุมมันไว้อย่างเช่นกระดาษลังวันนี้หญ้าจะตายนะครับค่อยๆตายไปและไม่โตอีกเลยโตก็แต่พวกเมล็ดหญ้าที่มันตกลงไปเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นกระดาษลังเป็นปุ๋ยได้เป็นอาหารของไส้เดือนพวกแมลงตัวดีๆในดินนะครับเป็นที่หลบซ่อนของจุลินทรีย์ใครที่หาใบไม้หาฟางมาคลุมหน้าดินที่สวนไม่ได้กระดาษลังครับถ้าพอมีเหลือทิ้งเอามาทำแบบผมครับรับรองว่าดีแน่นอนถ้าเราจะเอามาคลุมหน้าดินหน้ากระถางนะครับปลูกพืชเล็กๆน้อยๆ ที่บ้านที่ครัวเรือนของเราเนี่ย สามารถทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้นะครับแล้วเอาไปรองก้นกระถางเลยแล้วก็ค่อยเอาดินใส่หรือจะมาคลุมหน้าดินก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับปั้นนิดนึงให้เป็นก้อนนะครับ ทำแบบนี้ให้เต็มหน้ากระถางหน้าบ่อของเราเลยนะครับแล้วกระดาษลังเนี่ยมันซับความชื้นได้ดีมากจะทำให้หน้าดินของเรานั้นไม่แห้งเร็วไม่นานหรอกครับไม่เกินหนึ่งเดือนเขาจะย่อยกลายเป็นปุ๋ยลงไปในดินเองดินของเราน่าจะนุ่มร่วนฟูจริงๆครับคุณผู้ชมเอาไปทำดูนะครับรับรองมีประโยชน์มากมายมหาศาลจริงๆเลยครับ